นี่ก็เป็นหลอด UV C พร้อมรางซื้อในราคา 235 บาท คลื่นแสง 254 นาโนเมตร ซึ่งเป็นคลื่นแสงที่ปลอดภัย แต่เราไม่ควรโดน ไม่ควรมองหลอด ซึ่งไม่มีปัญหาเพราะหลอดมันจะหลบอยู่ข้างใน เราไม่เห็น และเราจะไม่สัมผัสถูกด้วยถ้าเราไว้อย่างนี้ เราจะเอากาวยึดไว้หน่อยก็ดี หรือจะไว้อย่างนี้ก็ได้ แต่ตอนแรกเราก็ต้องลอดแผ่นช่องบานเกล็ดนี้ก่อน แล้วก็เข้าลอดตามเหล็กขึ้นมา แล้วก็แผ่นเทป้า ใส่เข้าไป แล้วก็ดึงสายรัด
เอาล่ะก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้นะครับ ก็
แผ่นคาร์บอนเราอาจจะไม่ใส่แล้วเพราะว่าสเปซมันไม่พอ จากนั้นเราก็แผ่นปิดหน้าเครื่อง
โซเชียลมีเดียย้ำว่าโพสต์ลงโซเชียลมีเดียของตัวเองนะ
ตามปกติแล้วก็เปิดเครื่อง
แล้วก็อยากจากไปในเรื่องของ
สายไฟเปิดเครื่องปกติตามปกติที่เคยใช้งาน
ไอ้เหี้ยเสียบปลั๊กข้างหลังเลย
ส่วนสวิตช์อันนี้ก็คือหลอด UV
เสียบข้างหลังเออนั่นน่ะบนน่ะ
มาส่งอาหารให้กับผู้ติดเชื้อโควิด -19 นี่หุ่นยนต์ตัวนี้มีชื่อว่าโตต้าโรบอทครับสร้างมาจากอุปกรณ์ในครัวเรือนนี่แหละไม่ว่าจะเป็นหม้อหุงข้าวกระทะจอโทรทัศน์ที่ไม่ใช้แล้วนะก็เลยจะหน้าตาดูไม่ได้ล้ำหน่อยนะครับโดยฝีมือของอาจารย์มหาวิทยาลัยครับ
นี่ผมเปิด UV นะครับ
ตามโครงการของผู้นำชุมชนเมืองสุราบายานะครับซึ่งในการควบคุมคือ
พอหลอด UV แล้ว มองไม่เห็นเพราะว่าแผ่นมันทึบมาก
2 ชั่วโมงเขาก็จะตระเวนไปตามชุมชนนี่แหละครับเพื่อฉีดพ่นยาฆ่า
เครื่องก็ทำงานปกติ
ทำงานปกติ อันนี้หลอด UV ก็ทำงานแล้ว แต่ว่าอันนี้เรามองไม่เห็นเพราะว่าแผ่นมันทึบ แต่ว่า ติดแน่นอน เพราะว่าคือวิธีการกดก็คือกดลงไปก็ติด ครับ เรียบร้อยครับ
เท่าไหร่ครับเนี่ย ว่า
สอง